สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากบ้านภูล้อมนะครับ อำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้มาสั่งเครื่องยันมา TF 105 YM นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เหลือน้อยมากครับ อันนี้ของเก่าติดร้านนะครับนี้ มือหนึ่งครับผมแกะกล่องใหม่ รุ่นนี้ประกอบที่ประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าหายากมากครับผมรุ่นนี้ ถ้าใครมองไว้หรืออยากได้ก็รีบรีบรีบจองเลยนะครับรีบสั่งจองเลยครับ นี่ครับ YM หน้าเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ หม้อกรองสีทองครับ YM ทองทอง ตะแกรงข้างทอง
เอามาดิเอาไปหาตากุ้งเลยบ่ดิ หรือมันอีกวันบ่
ค่อยๆเอาไปลงมันที่ตัว
ลงมาตีตัวก่อนเนาะ
อย่าเพิ่งปล่อยแรง
แถมน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ
ปล่อยแรงปุ๊บเลย ค่อยๆปล่อย
นี่ครับ
พอขึ้น
น้ำมันเครื่องยันมามาด้วยครับ
เอาขึ้นกันเดี๋ยวพอเดี๋ยวนะ ปล่อยลง ค่อยๆปล่อยตรงนี้นะไม่พอแล้ว
นี่ครับ
พอ ปิดไว้
พอเอาดึงขึ้นอีกนิดหน่อย มันเห็นว่ามันหย่อนเนี่ยเอาขึ้นอีกหน่อยนั่น
พอ
เพราะ
เลยแล้ว ลงอีก
นี่ครับ
พอ
ดูรอบๆครับ ยันมา TF 105 นะครับ YM
แจเบอร์
สวยงามครับ
12
ของมีจำนวนจำกัดนะครับรุ่นนี้
จะมาครับ
ของเก่าติดร้านนะครับ
เบอร์12ทุกที่
แต่เป็นมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งแกะกล่องนะครับ
เบอร์ที่
นี่ ประกอบที่ประเทศไทยนะครับรุ่นนี้ สินค้าหายากเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับ ช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ มันเครื่องยันมานะครับ3 ลิตรครับผม ยันมา TF 105 YM ครับ รุ่นนี้หายากมากๆนะครับหายากมากครับ มีเหลือ ไม่เยอะนะครับ ค้าท่านไหนสนใจก็รีบจองเลยนะครับ ครับเติมน้ำมัน ครับ ดูกันต่อครับ ช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันนะครับ มันดีเซลหรือน้ำมันโซล่านะครับ
ของมันเนาะ ตัวว่ามันอยู่พอห้าอยู่30 ปีพอขาย แค่ 1,300 ครับคือคืนหอบเรียบร้อย ไม่ได้ซื้อไม่พอคนซื้อเยอะได้อะไร ซื้อเดียวก็แล้วรวย
เติมน้ำมันครับ
เห็นว่ามันมา
เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดูนะครับลองเครื่องลองฟังเสียงกันนะครับ อีกสักครู่ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ยันมา TF 155 Y เอ้ย105 YM ครับ
หนึ่งสอง
ครับ105นะครับนี่ครับ เครื่องแรงครับ ก็หมุนเปิดไฟ หมุนเปิดไฟนะ ดูไฟหน้านะครับ เอาครับไฟหน้าเรา ตาเหลี่ยมครับผม เสียงนิ่มนะครับ ใช้งานดีครับรุ่นนี้ สุดยอดยันมา สินค้ามีไม่เยอะนะครับลูกค้า รับประกันคุณภาพ2 ปีครับ นี่ครับ เร่งพี่หน่อย เร่งเลย เร่งเลย แรงอีก อีกนะ โอเคครับ โอเคครับผม นี่ครับเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับถึงหน้าบ้านนะครับ บ้านภูล้อมนะครับ อำเภอดอนตาลครับ จังหวัดมุกดาหารครับผม ยันมาครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือส่องจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-4695665 0811206955 วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ